สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อพี่น้องครับ มาชมขบวนแห่กฐินครับผม ชมขบวนแห่กฐินครับ วัดท่าชุมครับผม แห่กฐินครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศนะครับ แห่กฐินครับผม วัดท่าชุมครับ เป็นบรรยากาศครับ ให้พี่น้องได้ชมครับ ขบวนแห่กฐินครับผม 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 ไปพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งนางรำครับผม นางรำขบวนแห่กฐินครับผม วัดท่าชุม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยครับพี่น้อง ขบวนนางรำครับผม แห่กฐินครับผม แห่กฐินครับ พี่น้องมาชมนางรำครับผม แห่กฐินครับ